รายการ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์ Sutus Munketwit ก็มา ชมพระกันอีกสองพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นพระของกรุสุโขทัย ดูฮะ นี่เป็น พิมพ์ อูทอง บัวสองชั้น หน้าตะกวนนะครับอูทองหน้าตะกวนบัวสองชั้น ของเขาพนมเพลิง เนื้อดิน นะ อันนี้ก็จะมีเนื้อเนื้อดินและเนื้อชิ้นวันนี้เอามาเนื้อดินมาให้ดูนะครับแล้วก็ องค์เล็กมาอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ เป็นพระที่สวยงามนะ อูทองหน้าตะกวน บัวสองชั้นกุเขาพนมเพลิงนะ ของลพบุรีก็มีนะแต่คล้ายๆกันเนี่ยนะครับแต่แต่หน้าคนละหน้า คล้ายๆกันนะฮะ ของลพบุรี วัดมหาธาตุ เราจะมีทั้งเนื้อชิ้น นะเนื้อชิ้นเนื้อดินแล้วก็ เนื้อตะกั่วสนิมแดง นะ อ่ะอีกพิมพ์หนึ่งก็ อันนี้จะเป็น เชตุพนบัวสองชั้นกุเขาพนมเพลิงอันนี้เนื้อดินนะครับ สวยงาม นะครับพุทธลักษณะ พุทธคุณก็ยอดเยี่ยมนะ เมตตามหานิยม นะครับ นี่ด้านหลัง ด้านหลังจะเรียบ ก็มีคราบไข่ ไข่ขาวส่วนมากของโขทัยนี้จะมีคราบไข่ขาวนะครับ ที่อยู่ในกุเขาจะใส่ผงพุทธคุณไว้ อ่าแล้วมาดูว่า พระกรุนั้น แม่เหล็กจะต้องดูด มาดูนะครับเอาเอาองค์นี้ก่อน นะครับ เนี่ยดูทุกองค์นะฮะพระเนี่ย นี่องค์เล็ก อ่า ครับ อ่า ครับ จะวิ่งตาม มาอีกองค์ครับ ดูเชตุพล อ่านะครับ เชตุพลก็ ติด ดูทุกองค์นะครับพระที่ บรรพบุรุษผมเก็บไว้เนี่ย นะฮะ นี่เป็นเนื้อดิน มีทั้งเนื้อดินเนื้อชินนะฮะ ทั้งสองพิมพ์เลย นะครับ ก็ สนใจก็โทรมาพูดมาคุยกันครับมีแบ่งปันให้ ครับสำหรับผู้ที่อยากจะ บูชาไปขึ้นคอกัน นะครับเพื่อเป็นพุทธคุณ ยึดเหนี่ยวจิตใจ ปกปักรักษา ตัว เองเวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ มีขวัญกำลังใจ นะ พระเนี่ย ก็ มีหลาย เกจิมีหลายกลุ่ม ช่วย ให้รอดปลอดภัยได้เยอะนะครับ ครับก็ คลิปนี้ ก็ให้ชมกัน ใครจะ โทรมาหาก็มีเบอร์โทรศัพท์ Line ID แล้วก็เฟซ มี Facebook แล้วก็ You Tube นะครับอยู่ใต้คลิปวิดีโอ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ